สวัสดีค่ะ คุณยายมากินข้าวให้ดูนะ <laughs> แกขอกินยาก่อน ยาก่อนอาหาร พริกน้ำปลา สดๆเลยนะเนี่ย ประเดิมพริกน้ำปลานะคะ ยายขอ มาเป็นฟองเลยนะครับ ขอพริกน้ำปลานะคะ อร่อยนะคะ วันนี้คุณยาย ยายมากินข้าวอยู่หลังบ้าน ยายกินข้าวหลังในครัว <laughs> คนเดียวตามเคยนะจ๊ะที่รัก ยายไม่เหงาหรอก ยายอยู่กับเพื่อนๆแหละ <laughs> เมื่อก่อนยายเหงานะดูเลย คำแรกนะคะ เนี่ย พริกด้วย ใช่แล้ว อร่อยมากเลยค่ะ พริกน้ำปลาสดๆนะ ผัดกะเพรา <laughs> ข้าวไข่ดาวใช่ไหมคะ เข้ากันใช่ไหมคะ ของคู่กันใช่ไหม คงเข้า ผัดกะเพรานะคะ ไข่ดาว แซ่บหลาย ดึงหูออก อย่าหยอก อย่าหยอก นะ ใช่ไหมคะ เข้าใจไหมคะ คนอีสานเนี่ย แซ่บหลายเนี่ย ใช่ไหม เออ กินข้าวแซ่บหลาย ดึงหูออก อย่าหยอก อย่าหยอก <laughs> ที่น้ำปลานี่น้ำพริกอ่อนนะคะ พริกอ่อนของยายเยอะนะ แต่ยายไม่ได้โชว์ บางทีก็ขึ้นกับข้าวเลยค่ะ ข้าวร้อนๆหอมๆอร่อย ข้าวที่นาเนี่ย มันจะเป็นข้าวกลางๆอะค่ะ หอมมะลิกลาง อร่อย อร่อยจริงๆนะ เรียบร้อยดึงหัวออกจะยอกจะยอก ไข่ดาวยายเนี่ย มันเลิศ เพราะว่ามันไม่ใส่น้ำ ไม่ต้องกลัวว่าอ้วนหรือมันอะไร มีเพื่อนกินข้าวเลยอร่อย เรากินข้าวอะ แต่ถ้าให้ยายลุกไปไหนมาไหนอย่างเงี้ย ยายก็จบเลยนะ ยายไม่กินต่อ นิสัยดีนะ มันเป็นมาตั้งแต่เกิดนะ ถ้ายายกำลังนั่งกินข้าวอะ มีคนมาบอกว่าไปหยิบนู่นหยิบนี่อะไรเงี้ย ยายก็กินไม่ได้แล้ว ขัดคอยายแล้ว พริกอ่อนนี่มาผัดใส่กะเพราเนี่ย มันไม่เผ็ดนะคะ หอมหวานอ่ะ กะเพรายายก็อยู่หลังบ้านเยอะอะ ยายอยู่กับตา ยายก็ไม่กลัวนะ ยายจะคุยกับตาตลอด เดินผ่านไปผ่านมาก็คุย ห้ามเว้า <laughs> ห้ามเว้าเรื่องตาเนาะ <laughs> มันสิกินเขาก็จะหน่อย เขา คำสุดท้ายนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ใครดูยายก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณยายด้วยนะคะ กดรูปหัวใจรัวๆให้ยายหน่อย ยายอยากมีเพื่อนอะ คำสุดท้ายนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้รวยให้รวยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆนะคะที่รัก